ค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาบอกวิธีการขจัดคราบน้ำที่ติดแน่นบนกระจกรถยนต์นั่นเองมี 3 วิธีด้วยกันค่ะง่ายๆค่ะ วิธีแรกนะคะพี่ๆสามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยมีคุณสมบัติในการขจัดคราบหินปูนออกนั่นเองนะคะ พี่ๆสามารถใช้เป็นสำลีหรือว่าผ้าสะอาดนะคะ ชุบตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยแล้วก็นำผ้าหรือว่าสำลีเนี่ยไปเช็ดตรงบริเวณที่เกิดคราบน้ำนะคะ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับขจัดคราบน้ำที่เป็นคราบที่ไม่ติดแน่นมากเท่าไหร่คราบบางๆค่ะนะคะ แล้วก็ล้างตามด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ใช้ผ้าไฟเบอร์ ผ้าแห้งเช็ดน้ำออกให้แห้งสนิทเลยนะคะอันนี้วิธีแรกง่ายมากๆ มาดูวิธีที่ 2 ค่ะ ก็คือการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนั่นเอง แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยขออนุญาตไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบหาอะไรไม่ได้ก็สามารถใช้เป็นวิธีนี้ได้นะคะ ก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการขจัดคราบแน่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถกัดกร่อนพวกคราบต่างๆ ที่มันติดแน่นนะคะ ออกได้หมดจดเลย แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงก็คือต้องสวมถุงมือนะคะ แล้วก็เทคนิคก็คือใช้เป็นสำลีหรือว่าผ้าสะอาดนะคะ จุ่มไปที่น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ไปเช็ดตรงคราบที่ติดแน่นนะคะ ตรงบริเวณกระจกออกให้หมดนะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยนุ่นขออนุญาตแนะนำว่าอย่าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำราดไปที่ตัวรถนะคะ เพราะว่าตัวน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันจะกัดกร่อน อุปกรณ์ของรถยนต์หรือว่าตัวถังรถนั่นเองนะคะ วิธีนี้ขออนุญาตไม่แนะนำนะคะ ขอให้เลือกเป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันค่ะ แล้วก็วิธีที่ 3 ค่ะ วิธีนี้ขออนุญาตนะคะ แนะนำให้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการหาซื้อน้ำยาเช็ดกระจก หรือว่าน้ำยาล้างกระจกนั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำยาพวกนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการขจัดคราบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ พี่ๆต้องเลือกให้ดีว่าน้ำยาล้างรถ หรือว่าน้ำยาล้างกระจกรถเนี่ยมีสารแอมโมเนียไหม ถ้ามีห้ามซื้อมาเพราะว่าตัวสารแอมโมเนียเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติก็คือทำลายตัวกาว มันจะทำให้กาวเสื่อมนั่นเองนะคะ เป็นอันตรายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าการเลือกซื้อเนี่ยซื้อให้ดีนะคะ บางคนนะคะนิยมใช้เป็นน้ำยาเคลือบกระจกแทนได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าน้ำยาเคลือบกระจกเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการป้องกันคราบน้ำจากน้ำฝนนะคะ ซึ่งจะเป็นต้นเหตุให้เกิดคราบน้ำที่ติดแน่นบนกระจกนั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีนี้พี่ๆสามารถทำเองได้ที่บ้าน แล้วก็ทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ค่ะ วิธีที่3เนี่ยคือขออนุญาตแนะนำนะคะ แล้วก็พี่ๆสามารถไปเลือกซื้อนะคะ ตัวน้ำยาล้างกระจก หรือว่าน้ำยาขัดเคลือบกระจก ตามร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ หรือว่าสามารถมาที่ glasstech ก็ได้ glasstech ก็มีบริการขัดเคลือบกระจกรถยนต์เช่นเดียวกัน ก็คือการขัดเคลือบกันน้ำเกาะนั่นเองค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ